สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ iCream Solution นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเจ้าเครื่องทำไอศครีมยี่ห้อ Frigomat รุ่น G20 เครื่องทำไอศครีมนำเข้าจากอิตาลีมีกำลังการผลิต 20 กิโลกรัมต่อชั่วโมงค่ะ มาดูชิ้นส่วนแรกของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มหมุนคำสั่งของแกนใบพัดนะคะ ด้านนี้จะหมุนให้ไอศครีมผลิตค่ะ และอีกฝั่งนะคะ เป็นด้านหมุนสำหรับควบคุมคำสั่งในการนำไอศครีมออกทางด้านหน้าของตัวเครื่องค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดค่ะ และด้านล่างของปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีสวิตช์นะคะที่มันเป็นกระดิ่งนะคะสำหรับร้องแจ้งเตือนเวลาทำไอศครีมเสร็จค่ะ ส่วนที่กำลังหมุนอยู่นี่นะคะ เป็นปุ่มหมุนควบคุมเวลาในการผลิตไอศครีม ใช้เวลา 12-15 นาทีเท่านั้นค่ะ และเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ พอหมุนเสร็จแล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานอัตโนมัติค่ะ มาดูด้านหน้าตัวเครื่องนะคะ เมื่อทำไอศครีมเสร็จค่ะ ด้านหน้าตัวเครื่องจะสามารถนำไอศครีมออกได้เลยนะคะ ทางช่องนี้สามารถใช้สปาทูล่าหรือไม้พายนะคะ ตักไอศครีมตั้งยอดได้เลยค่ะ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีแกนปั่น มีใบพัดพลาสติกด้วยนะคะ ตัวนี้โถจะใหญ่มากเลยค่ะ ใส่ไอศครีมได้เยอะ แล้วตัวนี้ก็เป็นใบพัดพลาสติกนะคะ อีกทั้งยังมีเจลหล่อลื่นค่ะ ที่ช่วยถนอมใบพัดนะคะ เพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพ ตีไอศครีมได้เนียนฟูอีกด้วยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-252-9290 จ้า